สวัสดีค่ะ แอมจาก BIG Camera สาขาสยามพารากอนนะคะ วันนี้แอมมีสินค้าตัวใหม่จะมาแนะนำนะคะ สินค้าตัวนี้มีชื่อว่า Printoss นั่นเอง ซึ่งเจ้า Printoss ตัวนี้นะคะ ก็คือเครื่องปริ้นฟิล์ม Instax ขนาดพกพาจากแบรนด์ Takara Tomy ซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิตของเล่นชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูในกล่องกันดูนะคะ ว่าสินค้าข้างในมีอะไรให้บ้าง และใช้งานกันแบบไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ตัวนี้แอมจะแกะเป็นตัวสีชมพูนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากสำหรับผู้หญิงน่ารักน่ารัก แล้วก็มีคู่มือ อันนี้จะเป็นคู่มือนะคะ จะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ค่ะ ตัวเครื่องนะคะ จะไม่มีช่องใส่แบตเตอรี่นะคะ เพราะเขาทำงานแบบไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านหลังจะมีช่องใส่ฟิล์ม Instax Mini ของฟิล์มฟูจินะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ BIG Camera ทุกสาขานะคะ ส่วนตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S นะคะ บ่งบอกถึงฟิล์มคงเหลือเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ฟีดฟิล์มออกมานะคะ จะมีช่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ยื่นออกมาสีขาวๆก็เอาไว้ฟีดฟิล์มนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูว่าเขามีอะไรอีก ซึ่งก็จะมีแผ่นสีขาว ตัวนี้ก็เอาไว้วางกับโทรศัพท์นะคะ ส่วนช่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องกระจกนะคะ เอาไว้ดูรูปว่าภาพของเราอ่ะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไหมนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าด้านหัวหรือด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยางกันลื่นนะคะ ไว้ติดกับโทรศัพท์เพื่อไม่ให้โทรศัพท์เราเคลื่อนเวลาที่เราเอามาวางอยู่บนเครื่องปริ้นนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวปุ่มกดชัตเตอร์นะคะ หลักการทำงานของเขาก็คือเอาไว้กดถ่ายรูปภาพจากบนมือถือนั่นเองค่ะสำหรับการเตรียมมือถือแอมก็จะแนะนำให้เปิดโหมดเครื่องบินนะคะ เพื่อไม่ให้มีสัญญาณรบกวนจากไลน์หรือการโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็ปิด rotate ออกไปนะคะ เพื่อไม่ให้จอหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปิดความสว่างบนหน้าจอให้มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกรูปที่เราต้องการจะปริ้นนะคะ ก่อนจะปริ้นเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ตรงซ้ายมือเราค่ะ จะมีกรอบตรงนี้ ก็คือสังเกตว่าหัวจะมีหัวคนแล้วก็ด้านท้าย นำเฟรมนะคะ สีขาว มาแปะลงที่บนหน้าจอเรา ให้มันตรง เราสามารถขยายหรือจะย่อก็ได้ หลังจากนั้นก็ พอตรงแล้วนะคะ เราก็จะมาวางบนตัวเครื่องปริ้น จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างบนเขาจะมีร่องไว้ให้วางสำหรับไอตัวแผ่นสีขาวนี่นะคะ คว่ำจอมือถือลง ที่เครื่องปริ้นค่ะ แล้วก็มาสังเกตบนตัวบนเครื่องปริ้นนะคะ จะมีจอกระจกอยู่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นค่ะ กดชัตเตอร์เพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วหลังจากที่เรากดชัตเตอร์ไปแล้วก็เอามือถือออกได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้มือถือเราตกเนาะ ก็มาหมุนตัว สีขาว ด้านข้างซ้ายมือนะคะ เขาจะมีทิศทางลูกศรอยู่ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็คือหมุนเข้าหาตัวเราค่ะ หมุนออก จนกว่าจะได้รูปออกมานะคะ จะสังเกตว่านี่ค่ะ แผ่นฟิล์มออกมาแล้ว ค่ะ อันนี้คือสุดแล้ว ค่ะ ภาพที่ได้นะคะ ก็จะแสดงผลใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ คุณภาพของภาพนะคะ จะเป็นอารมณ์ของแบบกล้องฟิล์ม ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่ากล้องนะคะ แต่ว่าอารมณ์เนี้ยจะเป็นเสน่ห์ของแผ่นฟิล์มนะคะ ค่ะสำหรับตัว Printoss ตัวนี้นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีดำ แล้วก็สีฟ้านะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ BIG Camera ทุกสาขาทั่วประเทศ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจกล้องและอุปกรณ์การถ่ายภาพ สามารถแวะมาหาแอมได้ที่ BIG Camera สาขาสยามพารากอนชั้น สอง แอมและทีมงานรอให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใคร ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีค่ะ